รุ่นนั้นน่ะ รุ่น พ่อแก่แม่แก่น่ะ
เอาเอา
มัน ที่เดียวกัน ที่เดียวกัน
เดี๋ยวให้แม่คุณเล่าประวัติหน่อย พ่อของแม่คุณชื่ออะไรอ่ะ
นะ
พ่อของแม่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อพ่อถาด
พ่อทาด
ลุงสัง
แม่ล่ะ
แม่ฝุ่น ลุงสัง
ลงต่ำเหมือนกันไงแล้วมีพี่น้องกี่คนไหมคนโตใครอ่ะ
นะ
คนโตใคร
เอาพี่น้องใคร
ฮะ
เอา
น้องแม่
คนโตเลย
พี่น้อง
เอาท้องแม่อะ
อ๋อ ก็ลุงเชียน
คนโตลุงเชียนนี่ไปอยู่
ลุงเชียนเป็นคนโต
ที่ไหนไปอยู่ที่ว่าไปอยู่อ๋อวัดใหม่ดีใช่ป่ะ
วัดใหม่
อยู่วัดใหม่
ตายมานานแล้ว
เมื่อก่อนเขาได้เมียโน่นหอมประจุย
อ่า
แล้วก็ยกมาอยู่บ้านนอก
อืม
แล้วก็สั่งป้าเลยเขาก็ตาย แล้วก็ อยู่มากี่ปีไม่รู้เขาก็มาได้กับป้าลานวัด ใหม่
ตลาดวัดใหม่ดีไงแล้วก็แกมาเสียแกก็มาตาย
แล้วก็
มีลูกอืม
มาไปส่งเงินหลวง ขากลับก็
รถ
รถคว่ำ
อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุตาย
คนแรกตายก่อนนะอายุไม่เท่าไหร่มั้งที่ตายอะ
เท่าไรที่ไหนแล้ว
แล้วคน
อายุไม่เท่าไรแล้ว
อ๋อและคนที่สองแล้วแม่
คนที่สองก็เป็น ประชัน
ประชันยังอยู่ไหมตอนนี้
ตายไปนานเลย
นานนี่ก็
ตายนาน
ประชันคนที่สองไง ประชันแต่งงานกับใครอ่ะ
แต่งงานก็ตะเพลียว
อ๋อตาเพียวเหมือนกันอ๋อ แล้วประชันตายแล้วก็
แต่
ประชวนสวม
พอประชันตายก็มาประชวนสวมเข้าไป
แม่ชวนสวม เออ ก็ประชันไม่มีลูก ไม่มี
มีออกลูกตาย
อ๋อออกลูกมาตาย แล้วก็มีแม่ชวนก็มา ก็พ่อเพียวมีลูกสองคน พ่อเพียวนามสกุลโตแย้ม
มี นามสกุลโตแย้ม
ใครอ่ะพ่อของพ่อเพียวนี่ใครก็ไม่
นะ
พ่อของ
พ่อเขาอะ
พ่อของพ่อเพียวอ่ะ
ชื่อพ่อเต๊ะ
พ่อเต๊ะเนี่ยแม่ล่ะ
แม่ชื่อแม่ปั้น
แม่ปั้น ก็เพิ่งจะเสียชีวิตได้กี่ปีเลยเนี่ยพ่อเพียวเนี่ย
ที่ตีไว้เลยหลายปี
4 ปีได้แล้วมั้ง
สี่ปีปีนี้ทำบุญ
4 หรือ 5แล้ว
ปีใหม่นี้ทำบุญครบ5
ประมาณนี้
ปี
เออ
มีนาแกตายมีนาใช่ป่ะ
เออ
มีนานะ65นี่ก็จะครบ5 ปี แสดงว่าแกตายเมื่อ59หรืออะไร59หรือ6
จดเลยต้องดูลืมเหมือนกัน
อืม แล้วก็มีลูกสองคน
มีลูกสอง
ลำพอง
ลำ
ลำพันธ์ แล้วก็ต่อจากแม่เอ้ยต่อจาก แม่ละใครอ่ะ มีอีกไหม
ก็มีลุงชุน
ลุงชุนนี่เป็นพี่ใช่ป่ะหรือ
เป็นพี่
อ๋อพี่ลุงชุนก็เป็นลุงชุน
ชาย
อ๋อลุงชุนก็แต่งงานกับ ใคร
แต่งงานกับป้าคลาย
ป้าคลายไงอืม
แล้วก็ไปอยู่โน่นอยู่ของป้าจุย
ของป้าจุยไง แล้วก็มาใครอ่ะลุงชุนแล้วก็มา
แล้วก็มาตาเฉิบ
ตาเชิบ
อืม
ตาเชิบก็เป็นทหารอยู่ ยศพันเอก
อืม
ครั้งสุดท้ายก่อนเกษียณก็ยังสบายดีอยู่ลุงเชิบไป
อืม ก็ยัง สบายดี
เชิบแต่งงานกับใครป้าอะไรเนี่ยนาอะไรเนี่ยนา
นัสุยิน
เมียเขา
นาสุยิน
เขาชื่ออะไรไม่รู้เขาชื่อยินเรียกกันนะยินนะยิน
ชื่อ ยิน
นายิน
ชื่อนายยิน
ชื่อเต็มเต็มก็ชื่ออะไรไม่รู้
แล้ว
แล้วก็มาใครอ่ะชง
ก็มา ครูชง
ผู้ชงไง ผู้ชงก็ไปก่อน
ครูชงก็
แต่งกับใครอะป้า
แต่ง
อะไร กับอะไรเนี่ย
งานกับ
นะ
น้ำหน่วย
นนวย
น้ำน้อยน้ำน้อยอ๋อลุงสั่งนะ
นนวย
คุณลุงสั่ง
นวยลุงสัง
อืมก็อาชีพอดีตครูเป็นครู เสียชีวิตก่อนเกษียณ
ดี เขา
ต่อจากนั้นก็มาใครอ่ะนะ
ก็มา
นางลูกชิ้น
ลูกชิ้นนะปิด
ยายปิด
นะปิดเนี่ยนางลูกชิ้น
ลูกชิ้น
นางลูกชิ้น
ลูกชิ้นลุงสั่งสมรสกับนายมงคล
เดชมา
เดชหมาลูกเขียวนะเขียว
เดชมา
อืม ก็น่าเป็นอะไรป่วยโรคหัวใจ
โรคหัวใจ
อายุ30กว่าๆกันนั้นมั้ง
ไม่เท่าไรแล้ว 30-40ถึงเปล่าไม่รู้ตอนนั้น
อืม
40 30 กว่าๆนะปิ๊ดอะ
มัน
อืมนี่ถึง 40
คงจะ 40 แล้วมั้ง
เกือบ 40นะ39
ประมาณนี้
40นี่แหละกับใครกับพาจะเป็นอย่างนั้นเนี่ย
40แล้ว
ก็มีลูกสองคน
มีลูก2 คน
ครูประภัย กับสมพงษ์ แล้วก็ไข่อะต่อจาก
หมด
หมดใช่ป่ะมีแค่นี้ไง
หมด มันตลาดที่7 คน7 คน
เจ็ด เอาเดิมแม่อยู่ที่ไหนที่ว่าอยู่อะไรวิหารห้องเดียวไง อยู่วิหารห้องเดียวใช่ป่ะโตแล้วมาอยู่ที่นั่นตอนเล็กๆไม่รู้ว่าเกิดที่ไหน
นั่นแหละ ไม่รู้ตรงใต้จะไม่รู้ว่าอยู่เนี้ยเพราะว่าพ่อแม่ไม่ได้บอกไว้
จำไม่ได้ เดี๋ยวคืนนี้คงเข้าฝันนะ ให้พ่อกับแม่เข้าฝัน
พ่อแม่ไม่ได้บอกไว้เลยแล้วก็กำลังหนีเสือมั่งน้ำท่วมมั่งอพยพกัน ทางพ่อก็ไปอพยพงัวควายขึ้นดอนดู ขึ้นดอนดูไปสูง ขึ้นสูงไป แล้วก็จนน้ำลดก็กลับมา ว่า ไอ้ชายบ้านตามไอ้คลองนาเราน่ะ ไอ้เคมันขึ้นมาร้องโบกโบกตามนั้นแหละ ทางพ่อก็พูดนะ
เดี๋ยวถามแม่ย้อนหลังไปหน่อยแม่เรียนป่ะเรียนจบชั้นอะไรอะ
ไม่ใช่ที่นะไม่ใช่ทำ
ไม่ได้เรียนเลย
จำได้ ไม่ได้เรียนเลยอ่านมาตอนหลังนี้อ่านไม่ออกยังไม่ได้เลย
ครูเขามาสำรวจแล้วจะเข้าเรียนทางพ่อพาหนีออกบ้านนอก
อืม
บอกผู้หญิงไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น โอ้อย่างนี้นี่แล้วถึงไม่ส่งลูกสาวเรียน
แล้วเขาก็พามาออกบ้านนอกเอามาเลี้ยงน้อง เลี้ยงพวกเจ้าเฉิบเจ้าชงนี่แหละ
อ๋อเอามา
เจ้าชงเนี่ยอ้วนมากเลี้ยง มาตลอด
เลี้ยงละเลี้ยงน้อง ได้งานได้การทำกัน
เขาได้ดีก็ไปหมดเราโง่แต่คนเนี้ย
อืม มาทำนานี่เอง
ครูอะไรวะไอ้เล็ก
อืม
ครูอะไรครูทวนนี่
ครูประทวนนะ
เนี่ย แล้วเนี่ยเขามาสำรวจแล้ว นะเข้าเรียนแล้ว
เอาแม่ทันครูทวนเงี้ยนะ
ต้อง
แม่ทันครูประทวนเงี้ย
ครูทำไมไม่ทันแล้ว
อ๋อฉันยังทันนะครูประทวนนะ ลูกเขาชื่อครูประทุน นั่นแหละ
มึงมันก็เรียนครู
ทันฉันก็ทัน
ก็มึงก็เรียนครูนั่นเอง
ก็นานเหมือนกันแล้วก็แกจะเกษียณนะ
รุ่นครูงุนได้ไหมแก่กว่าถึงไหม
ครูบุญเรือนเขาก็มึงก็ทันครูบุญเรือนมั้ง
น่าจะได้วะ
น่าจะรุ่นครูงุนกูปังไหมเนี่ย
ครูบุญเรือนมันประจุแล้วนะตอนนั้นนะ
ครูยกครู อะไรอยู่แถวๆนั้นเนี่ยไม่ชื่อฉันก็จำไม่ค่อยได้
ครูใหญ่มันก็ครูประทวน
นั่นแหละ
นี่
แต่มันลูกสาวเขาเหมือนจะมาเข้าทีหลัง
เดี๋ยวก็มีครูชูเขาสอนวัดไหน
ครูบัญชูเขาสอนเด็กเล็กอยู่เขามีโรงเรียนของเขาละมั้งอยู่ข้างวัดนั่นน่ะ เขาสอนพวก
ที่มีปานแถบนึงนะ
แล้วเขาสอนพวก
นี่ ดำแถบหนึ่งไม่ดำแถบหนึ่งนั่นแหละ
จำไม่ได้ เหมือนเขาสอนเด็กเล็กอยู่เขาเปิดอนุบาลไงแต่เขาก็มาตอนเวลาวันพระหรืออะไรเนี่ยเขาก็ไปรวมกันนั่นน่ะ
ก็ครูยกอ่ะ
มาสอน
เขาบอกพ่อมึงแล้ว เขาบอกว่ามึงเรียนพอไปได้ไปได้
เออแล้วทำไมไม่ส่งให้เรียนนะ
แล้วเขาจะให้เรียนต่อ ให้เรียนต่อไปจะไปเป็นครู พ่อมึงไม่เอา
ลูกผู้หญิง
ลูกผู้หญิงแล้วก็โคตรเง่าเราก็กูไม่มีเป็นอะไรไม่เอาไม่เอาไม่เรียนไม่เรียน
เออ แทนที่จะ
ก็ยกเลิกไป
ให้ลูกแหวกเหล่ากอมั่งไม่เอาเลย
เมื่อก่อนเขาไม่เท่าไหร่นะมั้งเดี๋ยวเขาไม่อย่างเดี๋ยวนี้
อืม เดี๋ยวนี้จะบังคับให้เรียนกัน
แบบนี้บังคับให้เรียนกันเลย
เอาแล้วตอนนั้นแม่ไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ยก่อนจะมาอยู่หน่วยดุกเนี่ยตอนนั้นนี่อยู่ที่ว่าอยู่
นะ ก็อยู่ดอนโน่น อยู่ในทุ่งหนองคูน
อ๋อทุ่งหนองคูนนี่ไง ที่ย้ายมาจากบ้านในด้วยนะ
ย้ายมาจากบันได ดอนกำเดี๋ยวก็มาอยู่
ตอนนั้น ไปอยู่ทุ่งอยู่
ทุ่งหนองคูน
ที่นาเนี่ยนะที่นาที่ยกให้นะ แล้วก็ แล้วไงมาอยู่ที่นี่อ่ะมาอยู่เนี่ยมาซื้อที่ใครก็ไว้
ซื้อที่
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่นาที่ยกให้ที่นปิดนู่น
โอ้ที่คนละที่ไง
เออ ที่นปิดนู่นนอกไปอีก
โอ้ที่ตะเกียวไปทำนาทางโน้นนะอ๋อ
เออที่บ้านเดิมอยู่ตรงนั้น
มาอยู่นี่ก็มาซื้อที
ที่ใครอ่ะซื้อ
่ น้ำเปล่งที่นางกล้าม
เอาไม่ใช่ ยายอะไรเนี่ย แม่อี
ไม่ใช่ที่ยายเปล่งเนี่ยที่ยายเปล่งเนี่ย
ยายเป่งไงกับป้าอะไรเนี่ยที่ว่า
เนี่ยที่ ยายเปล่ง
ไปยายฟอยเหรอ
เออยายฟอยยังไม่ใช่ไม่ใช่ที่ยายฟอย
ยายฟอยก็มาซื้อที่ใครก็ไม่รู้
แล้วก็อีที่โน้นมันที่ยายมดอีนี่มันที่น้ำเปล่ง
เออก็ยายฟอยใครไม่อยู่ก่อนไหมแม่ก็ยายฟอยใครไม่อยู่ก่อนกัน
ฮะ ยายพลอยก็อยู่ที่โรงสี
เขาอยู่ก่อนไง มาพร้อมๆกัน
ผม มาที่หลังไงไม่รู้สิ ลืมแล้ว
เออแต่ก่อนอยู่ที่ลงสี่นี่
พ่อมึง
ที่เขาอะแหละ
เขาจะไม่มา
จำได้เหมือนตอนนั้นเขาบวชไฉไอยนต์นึไงที่มีตำนมจีนโคกนมจีนกันนะ
อ่า
ไอโยนบวชไอโยน
ยน แล้วไอ้คนเล็กเขาก็บวช
รู้สึกจะ โตมาจำที่ตำน้ำจีนได้มีงานเนี้ยงานท้ายหรือที่ตำน้ำจีน
มันจะฟอย <laughs>
บวชพระ ตั้งแต่นั้นก็ไม่เคยเจอเลยตำน้ำจีนกันนะเออ
ไม่เจอแล้ว เดี๋ยวนี้ไม่เจอแล้ว
ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้น้ำจีนมีโรงงานทำสำเร็จขายหมด ทำกันไม่เป็นแล้ว
ไม่เป็นนะเดี๋ยวนี้
อืม แล้วก็มาซื้อที่ที่นี้อยู่ใช่ไหม
มาซื้อที่นี่อยู่
อืมเอาแล้วนะปิดเขาก็ไม่อยู่หลังแม่หรือไง
วิทย์มัน ยังไงไม่รู้ทีแรกมันจะไม่มาไงกูให้พ่อมึงมา ให้พ่อมึงมาดูถามดูซื้อ พอดีแล้วเปล่งเขาก็ขายแบ่งขาย
กี่ไร่ตอนนั้นซื้อไว้กี่ไร่แม่ที่เนี่ยหกงานเงี้ยที่เนี่ยนะ
6 งาน
ตอนนั้น กี่บาทซื้อสักกี่บาทเนี่ย
3,000ไร่ละ 3,000
3,000เงี้ยนะ ไร่ละ3,000
เอ้ยไร่ละ6,000
ไร่ละ6,000เงี้ยสมัยนั้นนะโอ้ก็เริ่มแพงในนี่เงี้ย6,000พูดถึงว่า
ใช่
ก็ตีซะว่า16,000ก็เกือบเกือบหมื่นมั้งซื้อไว้ส่ง 8,000
เดี๋ยวนี้ 6,000เดี๋ยวนี้
หกงานนะ8,000เอ้ยหกงานก็
6 งานมันก็
60,000 60,000เอ้ยเท่าไหร่
ไร่ละ8,000
เอ้ยไร่ละ8,000
หกงานก็ครึ่งหนึ่ง
8,000 โอ้หกงาน
ไร่ละ6,000
สองงานก็
7,000 8,000
พัน 3,000
8,000เท่าไหร่วะ8,000
7 8 9,000
9,000ก็ยกมือพอมึงเขาไม่มา ไม่มาตะพืช
แปดเก้าพัน จะไม่ยอมมา
บอกเนี่ย
จะอยู่ทุ่ง
ถ้าต่างพ่อยังอยู่นะไม่ได้มาแล้วต่างพ่อไม่ให้มาไม่ให้แยกไปไหนกัน ให้อยู่กันนั่นเนี่ย แล้วก็พอดีมันก็อยู่ที่เขาด้วยมันเป็นที่ของ
แบ่งแยกกันแล้วก็อยู่กันไม่ได้ <laughs> ถึงจะเป็นอย่างบ้านในจอยบ้านนั้นเขา
ตอนนี้แบ่งแยกกันเข้าแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนล่ะ มันก็ไม่รู้จะอยู่ที่ไหน เป็นที่เขาแล้วเขาก็ต้องเอาแล้ว เลยอีแปลงนั้นเป็นของ ทิเชียน ของไอ้ปิดหมดเลยเป็นหมดเลยอีแปลงนั้น
อืม
เขาเอากันหมดเกลี้ยง ตอนนี้พ่อเขาก็ถามว่าชวนมึงไอ้หนู มึงจะให้ไอ้นาแปลงเนี่ยมึงจะให้ชวนมันหรือไง มึงจะให้เปล่า เขาก็บอกว่าให้เขาไม่เอาเขาไม่เอาอะไรเลย เขาให้แล้วก็ทางที่เชียนเขาก็ ทางพ่อเขาก็ให้ที่เชียนไปโอนให้ โอนให้ แล้วเขาไม่ให้พ่อมึงเอาชื่อใส่ก็หรอก ลุงเชียนน่ะเขาให้กูลุงคนเดียว
อ่า
พ่อมึงเขาก็ไม่ว่าก็แล้วแต่ เดี๋ยวก็มาซื้อทีหลังน้องจอกเนี่ยพ่อมึงเขาก็เอาคนเดียวกูไม่มีชื่ออย่างเงี้ย เขาบอก แกได้แล้วนี่เป็นของข้ามั่งพ่อผมเขาว่างั้น ก็บอกก็เอาไปสิ
ในใจก็คงคิดอยู่
บอกก็เอาไปเถอะ นั่นแหละพระ แกจะตายแกจะได้เอาไว้กินเอางั้น ที่เจียนเขาก็บอกเขาไม่เอาเลยนานอ่ะ เขาไม่เอาอ้าว มึงไม่เอามึงก็รู้ว่ามึงไม่เอานะหนู มึงอย่ามาเอาทีหลังไม่ได้นะ
เอานาแปลงที่นั่นน่ะแม่ซื้อใครไว้อะหรือ
นะ
ที่ให้ที่ยกให้นะแม่ซื้อใครไว้ หรือไม่ซื้อมรดก
ไม่ได้ซื้อมันมรดกทางพ่อเขาเพราะว่า
อ๋อ
พ่อเขาว่าเอาชื่อที่เชียนลงไว้
ลุงเจียนก็โอนให้แม่
เดี๋ยวก็อีแปลงเนี้ย
เขียนที่วัดตะเนี่ยนะวัดใหม่อะ
เขาเอาชื่อใครลงไม่รู้อีแปลงข้างตะเพนเนี่ย
อ๋อ
อืม
ที่ลุงฉุนน่ะนะ
แต่นี้ก็เพราะนั่นลุงชุนเขาบอกว่าเขาทำเลี้ยงน้องมา ทำส่งน้องทำมาส่งไอ้สองคนนู่นน่ะ ผลสุดท้ายเขาก็ไม่ได้ส่งอะไรแล้วเขาก็เอา เป็นของเขาไป
อ่า
เดี๋ยวสองคนได้อะไรมั้งบ้างล่ะนะ
เฉยๆไอ้สองคนนะเขาก็ให้แปลงที่ปิดนั่นแหละเขาก็แบ่งให้คนละกี่ไร่ไม่รู้คนละ7 ไร่7 ไร่ แล้วก็จะเฉิบมึงเขาไม่เอา จะเอาไปตีค่าตัวในยินเขาก็ไม่เอาเขาไม่เอา
อืม
ตอนนี้ก็ ที่เชียนเขาก็หาเงินไป หาเงินไปก็ต้องเป็นของที่เชียนเขา มันเยอะมันหลายทรัพย์หลายซ้อนเล่าไม่หมดหรอก
อืม
พอคร่าวๆไปที่จำได้
เอาที่จำได้ใช่ปะ จะมีหลานกี่คนมีลูกสองคนมีหลานกี่คนเนี่ยแม่เนี่ย มีหลานกี่คนเนี่ยหลานก็
มีหลานน่ะ
ใครอะ
ตายพอบวชเนรแล้ว
ลูกกำพองลูกกำพองก็ ครูเอา แอม
ของครูเขาก็มีสองคนมีหลานชายสองคน
และแอมล่ะ
ไอแอ
แอมกำลังมา
มกำลังมา
แม่ว่าถ้ามานี่ผู้หญิงผู้ชายเลย
นี่
คล้ายๆเหมือนผู้หญิงว่ามันขาวจังเลยคนเนี้ย
อันแน่อันแน่
อ้าวนั่น
แต่มันมีเปลือกๆเนี่ยแต่หน่อยแล้วแต่ก้นพ่อแม่มันตามมาสิ
อ่า
อ้าว
แต่มันตามมามันก็ไปหาพ่อแม่มันขึ้นหน้ากูไปกูก็อุ้มไอ้คนเล็กเนี่ยกูอีน้ามันก็วิ่งขึ้นหน้าขาวโบ๊ะเชียว
เออ เออ
ขาว
โอ้จะผิดพ่อผิดแม่ไงถ้าลงข้าวเลย
มันจะมาจะมันจะเป็นห่วยหรือจะเป็นอะไรกูไม่รู้นะตอนเนี้ย
อืม
ของไอ้ติ๊กแน่
เนื้อใครแน่วะ
แต่ของลำพันเนี่ยพันกี่คนนะสองคน
สองคน
ดูแล้วของน้าพันแน่เลยไม่ใช่มาทางหนูแน่ละ
สองคนก็มี สองคนนี่มีเล่นกี่คนมีหลานกี่คนเนี่ย
มีหลานกี่คนแล้วเนี่ย
หลานพันกับหลานสองคน
สี่แล้ว
ไอ้นุ่นกับเจ้าเอ็ม
อย่างละสองอย่างละสอง
หลานเลนดินั่นมันเลนดิ
มีหลานสอง
เลนนะ เลนกี่คนเนี่ย
แล้วคนโตก็มีหลานสอง
หลานสองไง
ครูขวัญชนก
อ่า
กับ
แล้ว
อะไรวะ
นิพาพร
นิพาพร
สมบัติเจริญ
สมบัติเจริญ
ลูกหลาน
ล้อมลายล้อมลายไม่มีแล้ว
หายไปแล้ว
หายไปแล้วล้อมลาย
ล้อมหลายหาย
หายไปแล้วหนึ่ง
แล้วของลำพันธ์ก็ได้ลำพันธ์ก็มีไข่มีไอเอ็ม ไอ้นุ่นเอ็มก็ลูก เอ็มก็เคยสองคนนะคนเดียวเฮีย
เอ็มมันก็มีไอออมคนเดียวเนี่ย
นะ
มีคนเดียว
เออออมคนเดียว ไอ้นุ่นกับคนนึงไอ้นุ่นไอออมชื่อจริงชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไรอ่ะ
ออมมันก็ชื่อสุวิมล
สุวิมล
สุวิมลอ๋อแล้วโน่นล่ะ ขอไอ้นุ่นกันละไอ้นุ่นก็ชื่ออะไรไอ้นุ่นก็ชื่ออะไรวราพร
วราพร
วราพรลูกวราพร
ลูกวราพร
ไป ลำพันธ์ก็ไปได้ลูกเขยที่ไหนที่โน่นเนี่ยสมุทรปราการเลยหรือไง
สมุทรปราการ
อืม
ไทยพาณิชย์ได้ปะ
มีหลานแล้วชื่ออะไรเนี่ยน้องอะไรเนี่ย ชื่อเล่นชื่อน้องอะไรเนี่ย น้ำมัน
น้องกาวินน้องกา
กวิน
กวินเออ
วินน้องกาวิน
ชื่อจริงอ่ะ
น้องกวินแล้วนี่เนี่ยเงะมับ
อ่าแงะอะไรเงี้ยและชื่อจริงอ่ะ
ว่าวะ
ชื่อจริงอะชื่อ
ชื่อจริงยาว ยาวเหยื่อยเลย
จำไม่ได้เลย
จำไม่ได้
เพราะว่าอันเดิมเรารู้วิธีแล้ว
ชื่อจริงยาวเป็นบรรทัดเลยถ้าคนขี้เกียจเขียนด้วยแล้วไม่ต้องไม่รู้จะจบสักทีชื่อตัวเอง
เหลนคนโตก็ชื่ออะไรวะ
ใช่แล้ว
เสียแฮม
เสียแฮมสุภวิทย์
สุภวิทย์แล้วก็
เสียบอสน้องบอส
น้องบอส
สุอะไรนะไอ้พุทธิเมธ
อะไรวะ
พุทธิเมธพุทธิเมธ
สุติเมธ
พุท
พุ
พุทธิเมธ
พุทธิเมธโอ้ยเรียก
เกสุวรรณ เขียนชื่อหน้างำหน้างอยเลยไม่อยากจะจบสักทีชื่อมันยาว
ชื่อมันยาว
เขียนยังไงล่ะ เขียนยังไงอ่ะ
สุภเมธ
พุทธิเมธ เขียนยังไงอ่ะ
มีอะไรอีกไหมเนี่ยจะคุยอะไรอีกไหมเนี่ย
หมดแล้ว
นึกไม่ออกแล้ว
ไม่มีแล้ว
ไม่คุยอะไรแล้วหมด
เออ
อ่า
ใจหมดพุงแล้ว
อวยพรอวยพรให้ลูกหลานหน่อย
เออปีใหม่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 
ปีใหม่แล้ว
พูดจังเล่าลูกเขยคนโตทำงานไฟฟ้า
ปีใหม่ เออเออ
เออ
ลูกเขยคนโตทำงานไฟฟ้า
เอ อลืมไปได้ยังไงวะนะ
เออ
ลืมไปแล้ว
เกษียณไปแล้ว
ตอนนี้เกษียณแล้ว
เกษียณแล้ว
เอ้าลูกเขยเล็กก็เป็นช่าง ช่างสำเริง ในเกษียณแล้วทั้งคู่เลย
เออ
ลูกเขยเล็กก็เป็นช่าง
เออ
ช่างชมประทานมาเอ้ยทำงานชมประทาน
นี่
พี่เลิงตอนนี้มาเป็น
ทำงานธรรมทาน
ไปเป็นในช่างงานไม้ไปแล้วงานเฟอร์นิเจอร์
อ่ะอันนี้พี่ ส่งไปแล้ว
เออจะลืมไฟฟ้าก็ชมประทานซะเลยอะ
เออลืมตัวเอง
จะลืมลืมลืม
ไม่พูดถึง
เหมือนเดิมอะพี่เข้าเหมือนเดิม
อืม อืมจะลืม
เออ
เอามีอะไรไว้พรให้ลูกหลานบ้างแม่ปีใหม่แล้ว65เนี่ย
ก็ขอให้ร่ำให้รวยอย่าให้เจ็บให้จนอย่าให้ข้าเป็น ข้าโรคภัยไข้เจ็บให้อยู่กันสบายดี
เอายกมือไหว้สิแม่
อ่า
นี่เออแม่อุตส่าห์ให้พร
มีความสุขนะสาธ
สาธุ
ุ
สาธุสาธุให้ห่างไกลจากโรคระบาดที่กำลังเป็นอยู่
แม่ให้พรแล้วปีใหม่
ให้ห่างไกล
โควิดโควิด
โควิด
จากโรคระบาดโควิดตอน
ฉีด
แล้วโรคแล้วอะไรอีกนะ
นี้
ถามแม่ก็เดี๋ยวก็
แล้วอะไรอีกโรคนะ
ช่วงเป็นโควิดเนี่ยแม่เกิดมา เคยมีไหมที่เขาเป็นโรคร้ายแรงอย่างเงี้ย
ไม่มีเลย
มากมายขนาดเนี้ยไม่ทัน
ไม่เคยมี
ไม่เคยทันเพิ่งจะเจอนี่ไง
เพิ่งจะเจอเนี่ย
มีก็ไม่มากอย่างนี้นี่ แล้ว
มีมันก็เป็นไข้ป่าไข้หวัดไข้อะไรไป
เออมันก็เป็นเฉพาะท้องถิ่น
แต่เป็นไข้หวัดก็ไปดำน้ำแต่มันก็หายแต่ก่อนนะไม่มีอะไรร้ายแรง
เออฉีดยาวัคซีนเข็มเดียวก็คุมได้เป็นปี
ยาก็ไม่ได้ฉีดก็กินยาหม้อยาอะไรกันไป
แล้วนี่เขามีวัคซีนแล้วแม่ฉีดกี่เข็มเลยเนี่ยสองยัง
สอง
สองเข็มแล้วโอ้แม่ใจกล้า
เลิกแล้ว
เลิกแล้ว
พอเลยงั้นไม่เอาเข็มสามเลยไง
ไม่เอาแล้ว
ลาตัวเอง
ไม่เอากระตุ้นนะ
ไม่เอา
ไปอื่นๆอื่น
เอาสองเข็มพออะไรแม่พี่ฉีดอะไรประพัน ที่โนแอกนี่แหละไอ้
อีหนูเขาก็ไม่บังคับกู
โอ้ชิโนฟาร์มเลยไง
อีหนูเขาก็ไม่บังคับกูไปแล้วตอนเนี้ย
สองเข็มเลยอ่ะ โอ้ได้ดีนี่นะต้องชิโนฟาร์มเลย
หนหลังจะตายให้ได้เลย
วิววิววิวไง
รหัสใหม่นะไม่เอารหัสเก่านะ
โอ้โห ใจเหลือน้อย น้อยน้อย
นะ
แล้วก็ให้ใจไม่ทั่วปวดขึ้นนี่ตะพืชเนี่ยสู้สู้สู้ตะพืช
อืม
บอกเอ้กูตายแน่
ที่แอลมันเป็นก็คงอย่างนี้
อืมก็คงอย่างนี้นะวิววิววิว
อืม
ขนาดมันเศร้าได้ๆนี่
เพิ่งอีหนูเพิ่งไอ้ว่าไอ้นู่นไปฉีดไม่เคยเป็นไรกันเลยกลับมาเขาก็ทำงานกันเนี่ย
เออเด็กๆเขาว่ามันยังแข็งแรงอยู่
กูจะตายให้ได้
อืม นักว่าคนทนไม่ไหวก็คงอย่างนี้ตาย
กำลังเรามันยังว่าเนี่ยกำลังเรามันไม่ดีแล้วก็มัน
ใช่
กำลังไม่สบายอยู่ด้วยตอนนั้น กำลังเหมือน
มันกระตุ้น
ไอ้อะไรความดันมันขึ้นแล้วก็
อืม
ไขมันด้วยไง
เรียบร้อยแล้ว
มันปวดตะหัว
confirm ออเดอร์แล้ว
แล้วก็หน้าเขาจะมืดแต่พืช
หนึ่ง
ต่อไปมันก็เป็นเขาเรียกอะไรนะไอ้โควัด
ไข้หวัด
เดียวใช่ไหมอย่างเงี้ยอีกคู่เดียวใช่ไหม
โควัด โควิดให้เป็นโค
โควัด
3 โลครึ่ง
วัดอย่างเงี้ย
โควัดธรรมดา
เหรอ
ตอนนี้มันอะไรนะไอ้ที่เข้ามาใหม่อะไรไอ้โอ
ชมพู6 ฟุตอย่างเงี้ย
มิครอนเงี้ย
เออ
เดียว
โอไมครอนโอมิครอน
อะไรเดี๋ยวนี้
เอามิคอน
โอ้มันมาแปลกๆกันเดี๋ยวนี้
มาแปลกๆก็ดีมันไม่
ช่วงนี้ก็บ้านเราที่มาสัมภาษณ์แม่นี่วันที่เท่าไหร่เนี่ยเออลืมบอก
แต่ก่อนมันเคย่
วันนี้วันที
ลงแต่ไอ้พวกนี้
27 ธันวาคม 2564ใกล้ปีใหม่แล้ว
คนไม่มีแล้ว ลงแต่พวกงัวพวกควายเนี่ย เดี๋ยวนี้มันกินคนเร็ว
27
เมื่อก่อนเนี่ย
ก่อนมีต้องงัวควายนี่เป็นโรค
ถ้าอีการ้องฮาลากฮาลากแล้วโหตอนนี้ละมึงเอ้ย
หามาเลยไง
งัวควายตายเป็นเบือ เดี๋ยวนี้มันมาลงคนซะเร็ว
เดี๋ยวนี้ไม่มีมั้งนกแสกมันร้องตามบ้านไม่เหมือนแตะก้อนเลยไหมเฮีย
นะ
มีไหมเดี๋ยวนี้แตะก้อนนี้ใครจะตายได้นกแสกมันชอบมาร้องก่อนนะ เดี๋ยวนี้ไม่เจอเลยเฮีย
ไม่ค่อยมีอ่ะ
ไม่มีแล้ว
มันก็มีเหมือนกันนะ จะมีใบไว
อ่ะงั้นก็แค่นี้ก่อนนะแม่นะ
อีวันหนึ่งกูอยู่กับพ่อมึงสองคนวันนั้นเขาก็ไม่สบายมาก
เออเล่าสิ
ไอ้ ไก่มันครอบอยู่ตรงนู้นอ่ะสามสุ่ม อุ้งอ่ะ คลูนคลานเจียวเจ้าไอ้ สุ่มทับกระเด็นเลย
อืม
กูก็อะไรวะ มาแล้วอะไรวะไปก็ตวาดเงี้ย ไปแงะดูก็ไม่มีอะไรสุ่มเฉย
ตอนนั้นพ่ออยู่ที่บ้านนี่ไงหรือไปโรงพยาบาล
ก็อยู่บ้านนอนอยู่บ้าน
นอนนอนเจ็บ
แล้วกูก็ง่วงนั่งง่วงจะหลับให้ไม่หลับอย่างนั้น
ก็อดนอนมา
เราท้องเสีย
อ่ะแค่นี้ก่อน
ไกลอย่างนั้นเลยนะ
เออ